สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Zero to Hero Pixel Saga วันนี้จะมาแนะนำระบบกิลด์นะครับ แล้วก็ร้านค้ากิลด์ซื้ออะไรคุ้มสุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับผม ครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ากิลด์นะครับ ผมแนะนำนะครับให้หากิลด์ที่เลเวลสูงนะครับ อย่างเช่นเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ตัวนี้ก็มีกิลด์เลเวล2ครับที่สูงที่สุดนะ หากิลด์เลเวลสูงๆนะครับในการเข้ากิลด์นะ พอเราเข้ากิลด์มาแล้วก็จะมีระบบต่างๆนะครับ ก็จะมีระบบ กิจวัตรพันธมิตรนะครับ อันนี้ เอาไว้ ชวน พันธมิตรนะครับ หรือว่าชวนกิลด์อื่นนะครับ เนี่ยครับ กดเชิญได้นะครับ อันนี้เพื่อสร้างพันธมิตรนะครับผมภายในกิลด์นะครับ ต่อไปอั่งเปากิลด์ครับผมอันนี้ก็ ทำตามเงื่อนไขนะครับมันจะบอกอยู่นะครับว่าให้ทำอะไรนะครับนี่ครับพอเราทำเสร็จก็จะมี ซองอั่งเปานะครับขึ้นตรงหน้าจอนะครับ กดเข้ามารับได้เลยนะครับผม บริจาคให้กิลด์นะครับอันนี้ผมแนะนำให้บริจาคทุกวันนะครับบริจาคตัว200เพชรตรงนี้นะครับ รางวัลได้เยอะขึ้นนะครับตัว200เพชรนะครับ ต่อไปช่วยกิลด์ครับ ช่วยกิลด์นี่ก็เราสามารถ เลือกเศษตัวละครได้นะครับผมเพื่อเอาไปอัพดาวตัวละครนะครับถ้าใครขาดเหลือตรงไหนก็ นะครับเห็นไหมครับแบบของผมนะครับผมอันนี้ผมขาดเหลือตัวนี้นะครับผมก็ กด บวกเข้าไปนะครับว่าต้องการตัวไหนนะครับคนในกิลด์เขาจะช่วยนะครับ ช่วย อย่างเช่นอันนี้ผมช่วยคนอื่นก็ได้นะครับอันนี้ผมแบบช่วยฟรีผมกดหมดแล้วครับแล้วก็ เสีย20เพชรนะครับในการช่วยนะเดี๋ยวกดให้ดู นะครับ ช่วยนะครับ การช่วยแบบเพชรก็สามารถช่วยได้5ครั้งต่อวันนะครับเดี๋ยวผมกดช่วยไปเลยละกัน นะครับอันนี้ก็ได้เศษนะครับผมไปอัพดาวตัวละครนะครับ ต่อไปผู้จัดการกิลด์ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อ สมาชิกนะครับผมที่อยู่ในกิลด์นะ แล้วก็มีการออกจากกิลด์นะครับแล้วก็ตำแหน่งครับผมตำแหน่งนี้ก็ผู้นำกิลด์นะครับจะเป็นคนแต่งตั้งนะครับผม ตรงนี้จัดการครับผมอันนี้ ขอเข้ากิลก็คือคนที่ขอเข้ากิลนะครับเราสามารถรับได้นะครับแต่ต้องมีตำแหน่งที่ สามารถรับคนเข้ากิลได้นะครับ แล้วก็รายการกิลนี่ก็ดูกิลอื่นนะครับ สมัครสมาชิกนะครับอันนี้ ก็จะมีไล่สมาชิกออกได้ด้วยนะครับแล้วก็ขอเป็นผู้นำหรือว่าขอเป็นหัวหน้ากิลนะครับ อันนี้ต้องรอให้เซิร์ฟเปิด3วันก่อนนะครับบันทึกกิลครับก็จะเป็น รายการต่างๆนะครับที่ผู้เล่นในกิลนะครับทำอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นใช่ไหมของผมบริจาคทั่วไปนะครับผมเพิ่ม EXP ประมาณนี้ครับ ต่อไปบททดสอบกิลครับ บททดสอบกิลก็ เราสามารถ ท้าทายได้นะครับผม3ครั้งต่อวันนะครับ ลองกดท้าทายได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมท้าทายให้ดู อ๋ออันนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับ อันนี้ต้องรอดูกิจกรรมนะครับผม ตอนนี้ยังท้าทายไม่ได้นะครับผม ต่อไปครับร้านค้ากิลครับผม ซื้อ อันไหนนะครับคุ้มสุดนะครับผมว่าตอนแรกๆนะครับ ที่ เริ่มต้นแรกๆแนะนำให้ซื้อยาทะลุครับผม ใช้ในการทะลุอัพเลเวลฮีโร่นะครับหรือว่าอัพเลเวลตัวละครของเรานะครับช่วงแรกๆหายากครับ เพื่อเราจะดันเลเวลตัวละครให้เราสูงขึ้นนะครับ ต่อไปก็หินตีบวกครับผม อันนี้ก็ แนะนำให้ซื้อเหมือนกันครับเพราะว่าเอาไปตีบวกอาวุธนะครับ แล้วก็ทอเรียมครับผมอันนี้ก็เอาไป อัปเกรดนะครับผมแล้วว่าอัพเลเวลพวกแหวนพวกสร้อยนะครับผมของตัวละครของเรานะครับแล้วก็หินเลื่อนสตาวุธก็แนะนำครับผม นะครับก็ร้านค้ากิลซื้ออันไหนคุ้มสุดผมสรุปเลยครับคุ้มทุกอย่างครับที่อยู่ในร้านค้ากิลนะครับเพราะว่าเราต้องได้ใช้ ทุกอย่างนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ในการแนะนำระบบกิลแล้วก็ร้านค้ากิลซื้ออันไหนคุ้มสุดก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ